สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะครับ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผม ปี สองพันสิบแปด นะครับ สภาพดีนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ สีดำเดิมโรงงานนะครับ มาพร้อมท่อแต่งท้ายสั้นนะครับ ชุดสีโดยรวมสวยนะครับ สวยๆเลย ไม่มีรอยล้มนะครับ สีดำเงานะครับผม มีรอยขีดข่วนทั่วไปนะครับ ตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ โดยรวมถือว่าสวยใหม่เลยนะครับคันนี้ มาพร้อมท่อแต่งนะครับ ท่อไม่ลั่นมากนะครับ ดังกำลังพอดีนะครับ ล้อยางนะครับ พร้อมใช้งาน เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูไมล์นะครับผม อันนี้ไมล์อยู่ สองหมื่นเก้าร้อย โลนะครับ รถเครื่องดีนะครับ แน่นๆเลย รถพร้อมใช้นะครับ โดยรวมรถสะอาดดีนะครับคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ